สวัสดีเจ้าทุกคน ผัดกะเพราเครื่องในไก่ เรียบ เสร็จเรียบร้อย กินกันดีกว่า หิวแล้ว อยากกินข้าวแล้ว มืดอะ <coughs> มืดนิดหน่อยจำเถอะ เข้าแล้ว อืม อืม เหมาะ อืม สุดยอด ความอร่อย อืม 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 มันจุดสองแล้ว โอเคนะเจ้า ทุกคน ชมคลิปแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Bee Bee สามสาม channel แล้วก็ บี บี คนนี้ตัวน้อยๆคนนี้เลยนะเจ้า วันนี้ไปก่อน รอชมคลิปหน้าด้วยนะเจ้า บ๊ายบาย ดีเจ้า บ๊ายบาย